วันแรกที่เราเจอกันก็คงจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เป็นวันแรกที่เจอกัน แล้วก็ไปปีใหม่เขาดาวด้วยกัน ตลอด แปด ปีที่คบกันมา รู้สึกดีใจครับที่มีเขาอยู่ข้างกายเรา มีเป็นเพื่อนคู่คิดตลอด แปด ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เขามอบให้ผมทุกวันมีค่ามากครับ ถึงแม้ว่าตัวผมเองอาจจะเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดไป ทำให้เขาเสียใจหรือว่าทำให้เขามีน้ำตา แต่ต่อจากนี้ไปครับ ผมขอสัญญาว่าจะไม่ยอมให้เขามีน้ำตาหรือเสียใจอีกครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้ผมมาพูดตรงๆว่าผมตอบแทนเขาน้อยมาก หลังจากนี้ผมจะทำเพื่อเขา ผมจะทำเพื่อครอบครัวของผมเอง ขอบคุณครับ ใหม่ เทครักใหม่ครับ
พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเราทุกคนครับ วันนี้นะครับ จะมีน้องหนึ่งท่านนะครับ ผมอยากจะฝากเอาไว้ในหัวใจของพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาฟังเรามาฟังเขาพูดนิดนึงนะครับ น้องคนนี้ผมรักมากนะครับฟังเขาพูดนิดนึงครับมาครับเชิญครับ
ก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง Ultra เมืองทองทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้มานำเชียร์แทนพี่เลี้ยวนะฮะแต่วันนี้ผมมีสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะครับที่จะมาทำในวันนี้นะครับ ก็คือ จะมา ขอ ปุญญานีศรีวลิตนะครับหรือว่าใหม่นะฮะ ใหม่ครับ แต่งงานกับเพ็กนะครับ
ก็ตกใจมากอะค่ะ ไม่คิดว่า จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่รู้มาก่อนเลยครับ
ไม่รู้มาก่อนนะคะ
แล้วอ๋อ
แต่เขาก็คะยั้นคะยอให้มา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้เขาถึงคะยั้นคะยอให้มา อบอุ่นมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่ได้มาอยู่กับทีม Ultra เมืองทอง รู้สึกอบอุ่นมาก ทุกๆคนแบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆ แล้วก็สิ่งที่เขาทำให้ก็รู้สึกว่ามันออกมาจากความจริงใจของเขาจริงๆค่ะ
อ๋อแล้ว
ก็เลยมาเจอเหตุการณ์อันนี้
อ่า เออรู้สึกตกใจนิดหน่อยแต่ว่าในความตกใจนั้นก็รู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจค่ะ ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ รู้สึกว่าเขาแบบว่าใส่ใจในความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก
ไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอยากจะพูดอะไรถึงเทคไหม
ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่ทำ เซอร์ไพรส์วันนี้ ก็ รักเขามากขึ้นทุกๆวัน อยากให้เขารู้ว่ารักเขามากๆค่ะ ขอบคุณ
ถึงอะ อยากมีกับเขาบ้าง ครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ เมืองทองเรานี่มีอะไรที่แบบ เหตุการณ์แบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเยอะนะฮะ เป็นอะไรที่มากกว่าการเชียร์บอลจริงๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะฮะน้องเทคนะฮะขอต้องแต่งงานกับน้องใหม่นะฮะในกลางกลางสแตนฝั่ง เอส ของเราเลยนะฮะโอ้โหที่อย่างนี้เป็นอะไรที่แบบมีเรื่องราวที่น่าจดจำมากมายครับท่านผู้ชมถ้าอยากจะสัมผัสอะไรอย่างนี้นะฮะเชิญเข้ามาเลยครับนะฮะพวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับยังไงก็สุดท้ายนี้นะฮะทางรายการ Ultra TV และพี่น้องชาว Ultra เมืองทองเรายังไงก็ขออวยพรนะครับให้น้องเทคและน้องใหม่ครับรักกันนานๆนะฮะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยง่ายๆนะครับ และหลายครั้งที่มีเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้เกิดขึ้นในสนามยามาฮ่าสเตเดียมของเรา นี่แหละครับ Ultra เมืองทอง น่ารักเสมอแบบนี้แหละครับ สำหรับค่ำคืนนี้ Ultra วาไรตี้ผมแตงธนดลโฟกัสณเมืองทอง และทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ